สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะ เอิร์ธจะมาจัดมุมห้องค่ะ เป็นโซน relax สบายๆกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรา work from home เนาะก็คือไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วบางทีอยู่ในบ้านมันก็มีความแบบเบื่อๆนิดๆก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาเนรมิตมุมนี้นะคะ ที่เป็นมุมว่างๆในห้องทำงานเนี่ยมาเป็นมุมนั่งพักผ่อนชิลๆจิบกาแฟถ่ายโทรศัพท์ แล้วก็วันนี้ค่ะเราได้เก้าอี้โซฟานะคะ ที่เขาบอกว่าดูดวิญญาณมากๆเลยค่ะกับ HomeHuk Recliner นะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนั่งสบายจนไม่อยากลุกเดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วก็มาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก่อนจะไปดูอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะคะ
It's a love supreme, love supreme. Get over here and I'll let you in. It's a love supreme, love supreme.
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่เราจะมาจัดกันนะคะ ก็คือจะเป็นมุมห้องของห้องทำงานนั่นแหละความจริงห้องนี้ก็เอาไว้ถ่ายงานกัน แต่ว่าช่วงนี้มัน work from home ไงก็เลยคิดว่าเรามาจัดเป็นมุมพักผ่อนนั่งเล่นกันดีกว่านะคะ ความจริงตรงนี้เป็นผนังธรรมดาเลยเพิ่งได้ตัวนี้มาเลย ตัวนี้เป็นเตาผิงค่ะ อันนี้จากร้าน in the house _ maxwood นะคะ มีกระจกอันนี้ของ 50 shades nature นะคะ ก็ได้มาแต่เดี๋ยวเราว่าเราจะย้ายไป แล้วก็ประตูห้องน้ำซึ่งเดี๋ยวเราจะปิดตายก่อน แล้วก็ที่อย่างที่บอกว่าเราได้เป็นเก้าอี้มาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้มาประกอบกัน แล้วก็มาแหมะไว้ตรงนี้นั่นแหละจะได้เป็นโซนแบบนั่งข้างเตาผิงน่ารักน่ารักได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเก้าอี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราย้ายกระจกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมาประกอบเก้าอี้ตรงนี้เดี๋ยวน้องพัง อันนี้ดีมากเลยเขาจะเป็นกระจกนะแล้วก็จะมีฐานตั้งเป็นฐานไม้ให้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันต้องพิงกับผนังนะ อันนี้คือจะตั้งเฉยๆไม่ได้ไป เสียวว่านี่คือเก้าอี้ที่เอิร์ธบอกค่ะ ก็คือเป็นเก้าอี้โซฟาหรือว่าเป็นเก้าอี้พักผ่อน recliner นะคะ ตัวนี้เป็นของ HomeHuk เลย คือเราจะต้องมาประกอบเอง เขาบอกว่าประกอบไม่ยาก ก็มี 2 ตัวก็คือมีอันนี้เป็นแท่งเก้าอี้ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้เป็นพนักพิง เดี๋ยวเราจะเอามาต่อตามเขากันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนัง PU คือมันจะไม่ได้นุ่มแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะ แต่ว่าว่าตัวเบาะอ่ะมันโอเคเลย แล้วก็เขาบอกว่าหนังตัวนี้มันทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ปรับเอนได้3ระดับ เดี๋ยวมาประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง วิธีประกอบนะคะ ก็คือเอาตัวพนักพิงใส่เข้าไปเลยเอาเดี๋ยวยัง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่าประกอบง่ายจริงๆ ไหนขอลองนั่งหน่อยเพราะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันดูดวิญญาณ จะลองดูว่าจริงไม่จริง มันสบายจริงๆมันสบายจริงๆทุกคน คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าข้างใต้จะมีสปริงนะคะ ที่แบบกำลังดีเลยไม่โยบยาบจนเกินไป ตัวความนูนความเบาะนั่งความที่พนักพิงเนี่ยเขาจะมีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ค่ะทำให้แบบรองรับร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นหลังเป็นก้นอะไรได้ดี ซึ่งสบายจริง อันนี้พูดเลยว่ามันรับแบบมันรับช่วงหลังพอดีแบบไม่ปวดหลังเลยอะ ดี เขาบอกว่าตัวนี้ปรับได้ 3 ระดับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับกันดีกว่า อันนี้คือระดับแรกนะคะ คือการนั่งพักผ่อน เหมาะกับการแบบเล่นโทรศัพท์หรืออ่านหนังสือได้เลยนะคะ ระดับต่อไปค่ะอยู่ที่ 90 องศา ก็คือวิธีปรับนะคะ ตรงด้านข้างเนี้ยมันจะมีที่ดึง เราสามารถดึงได้เลย แล้วเขาก็จะ นี่กลายเป็นที่นั่งสบายๆเลยนะคะ อีกระดับหนึ่งค่ะ ก็คือเราสามารถเอนเบาะนอนได้เลยแบบนี้เป็นต้น อยากลุกไปไหนเลยอะ <laughs> สบายจริง ให้น้องตากล้องมานั่งดีกว่า แล้วจะรู้ว่ามันสบายจริง นี่วิธีพับเบาะก็ปุ๊บ เข้าไปด้านให้มันมีเสียงกึกนะคะ แล้วก็เรียบร้อย เอาน้องตากล้องมาลองนั่ง มาลองดูว่าเป็นยังไง
<laughs> ดี โอ้ โห
ใช่ปะ
โอ้โห ดีดี <laughs> สวยเท้าด้วย โอ้ โอ้
โอเคเดี๋ยวเรามาจัดห้องกันก่อนดีกว่าค่ะ ไม่งั้นหลับกันคาเก้าอี้แน่ๆเดี๋ยวเรามาจัดห้องกันนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะแก้ก็คือตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำที่มันสามารถทะลุไปห้องน้ำได้จากห้องทำงาน ซึ่งเอาตรงเราไม่ค่อยได้ทะลุไปเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราก็จะเดินอ้อมไปเข้าข้างนอกนะคะ ก็เลยทำการปิดตายประตู แล้วก็เอิร์ธไม่อยากให้เห็นตรงนี้เวลาถ่ายรูปหรือเวลานั่งพักด้วย ก็เลยไปหาซื้อเป็นสิ่งนี้มาค่ะ เป็นเหมือนราวผ้าม่านแบบที่ไม่ต้องเจาะผนัง คือมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นยางใช่ไหมเอาไว้จุบเข้ากับกรอบประตูเลย แต่วันนี้เอิร์ธซื้อมาผิดไซส์ คือตอนที่ซื้ออะก็วัดประตูแล้วนะ แต่วัดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ ซึ่งมันเกินใส่ไม่ได้ เราควรจะวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องมีสติแล้วทุกคนมีสติอยู่แล้วแหละ เอิร์ธคนเดียวที่ไม่มีสติเลย วันนี้ก็เลยขอประกอบฉากหนึ่งก่อน เพราะรู้สึกว่าเราอุตส่าห์ขับรถไปซื้อผ้าม่านมาอุตส่าห์เตรียมการมาไว้อย่างดี คือความจริงอะวิธีติดก็คือเอาติดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่หมุน แล้วก็หมุนหมุนหมุนให้แน่นเลย แล้วมันก็จะไขแน่นอยู่กับตรงนี้นะจ๊ะ วันนี้เราก็ติดเอียงๆไปก่อนละกัน นะคะ จะเห็นว่ามันเอียงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่แล้วเดี๋ยวจะมาแก้ให้ทุกคนดูกันในคลิปถัดๆไปนะคะตัวผ้าม่านเนี่ยอยากได้เป็นสีเหลืองๆ เพราะว่าโซฟาเราสีดำเนาะเตาผิงเราสีขาวอยากได้ความแบบมีสีสันที่เหมือนตอนนี้เขาฮิตๆกันนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดเตาผิงกันต่อนะจ๊ะ
Dreams.
มาดูไอเท่นแต่ละตัวกันนะคะ ก็ตรงแรกเลยก็คือโซนนี้นะคะ มีความวางแก้วน้ำไว้นิดนึงแก้วน้ำนี้แอบสวยงาม แล้วเราก็ค่อนข้างชอบเลยนะ อันนี้ซื้อจากร้านจิบจีที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผงวางเครื่องประดับต่างๆนะคะ อันนี้ซื้อจากจตุจักรร้านเกเชต่อมาคือนาฬิกาทรายนาฬิกาทรายเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าซื้อที่ไหน แล้วก็มีอันนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ เป็นแท่นอีกแล้ว เป็นแท่นที่เอาไว้วางพวกแบบเครื่องสำอางต่างๆ ไว้ถ่ายรูปว่าแหละหรือไว้วางเครื่องประดับความดีงามคือเขาบุตรงนี้มาให้ด้วยอะ่ะ นี่คือเพิ่งซื้อของเพิ่งถึงเพิ่งแกะแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ แล้วก็มีอันนี้จากร้านเดียวกันเลย ร้านเดียวกันใน Shopee เลย แล้วก็อย่าลืมบอกว่าตัวนี้นะคะ ก็คือจากร้านที่บอกไปก็คือของร้าน In the House _Maxwood นะคะ นี่เป็นเตาผิงไซส์ใหญ่เลยนะจ๊ะ นี่ชั้นที่2นี้นะคะ อันนี้เป็นแก้วน้ำแต่จำไม่ได้จริงๆว่าซื้อจากที่ไหนทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหอม Diptyque นะคะ แล้วก็นี่เป็นแจกัน แล้วก็ด้านล่างก็คือจะเป็นเทียนนะคะ นี่เป็นเทียนของโจเลิฟนะคะ อันนี้ได้มาเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็มีน้ำหอมเหมือนกันนะคะนี่เป็น Maison Margiela นะคะ ความจริงจะมีช่องข้างล่างอยู่แต่ยังไม่รู้จะใส่อะไรนะจ๊ะ เก้าอี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้คือ HomeHuk เนาะ ส่วนอันนี้เป็นยางอินเดียค่ะ เพื่อนแฟนซื้อให้นะคะคือใช้ของไม่เยอะมาก แต่ก็ประกอบร่างมาเป็นโซนนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับมุมนั่งพักสบายๆของเรานะคะ มันก็เป็นมุมที่ทำให้เราผ่อนคลายได้จริงๆอะทุกคน เพราะว่านั่งทำงานอยู่ตรงนู้นใช่ไหมพอแบบเหนื่อยๆไม่เมื่อยก็มานั่งตรงนี้ได้เลย คือการที่แบบมีโซฟาดีๆ มีมุมน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย บางทีมันก็ช่วยให้เราผ่อนคลายขึ้นแบบเราเหนื่อยๆจากการทำงานนะเนาะ มานั่งถ่ายมือถือหยิบน้ำกินหาขนมมากินก็คือดีมากเลย หรือว่าใครที่ชอบดูหนังนะคะ ก็สามารถหาโปรเจคเตอร์มาส่องหากำแพงหรือว่าดู Netflix ก็ได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปเป็นไอเดียในการแต่งบ้านของทุกคนดูนะ ส่วนมุมนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตให้ดูในคลิปหน้านะจ๊ะ ส่วนการดูแลรักษาเจ้าโซฟา HomeHuk นี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ยากเหมือนโซฟาทั่วไปเลยก็คือเวลามีฝุ่นนะก็เอาผ้ามาเช็ดฝุ่นหรือเอาไม้ขนไก่ปัดก็ได้นะคะ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดก็ได้แต่ห้ามใช้น้ำยาพวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆเลยนะคะเพราะจะทำให้หนังเสียได้ คือพูดตรงๆว่ามันก็เหมือนโซฟาทั่วไปอะทุกคนที่ปัดเช็ดถูฝุ่นแต่ว่าห้ามโดนของมีคมนะคะ ถือว่าดูแลง่ายโอเคเลย ใครที่มองหาโซฟาอยู่นะคะ จะบอกว่าตัวนี้แนะนำเลยสบายจริง ๆ ค่ะทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้คุ้มจุกมาก เพราะว่าเขามีโปรอยู่ด้วยนะคะ จากหมื่นกว่าบาทเหลือเพียงแค่ 6,999 บาท แล้วก็แถมฟรีถังขยะอัตโนมัติค่ะ คือสามารถนั่งๆอยู่แล้วก็เอามือเลื่อนแล้วก็ทิ้งขยะได้เลย คือดีมากๆเหมาะกับการที่แบบว่าซื้อแต่งบ้านนั่งสบายๆก็ได้ หรือจะซื้อให้เป็นของขวัญก็ยังได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าซื้อแล้วเนี่ยเขามีประกันหลังการขาย 14 วัน ถ้าสมมติว่ามีความเสียหายหรือว่าชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงลองไปดูกันได้นะคะ ที่เว็บ HomeHuk เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางต่างๆที่เอิร์ธขึ้นให้ค่ะ บอกเลยว่า สบายจริงๆทุกคนแล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากให้เอิร์ธเอามาแต่งห้องอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Get over here and I'll let you in. It's a love supreme, love supreme. I'll be your guide in your wildest dreams, love supreme.